คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ทรายจรดฟ้า ซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลางและแอฟริกา
สวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยนะครับ สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลาง ตะวันออกกลางและแอฟริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นตอนที่พิเศษมากๆของ ภูมิภาคแอฟริกาทำไมล่ะครับ เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษที่เราได้เชิญมาจากทางภูมิภาคแอฟริกาโดยตรง และอันนี้เนี่ยก็เป็นโครงการในความร่วมมือของทางกระทรวงการต่างประเทศกับสถานเอกอัครราชทูตณกรุงดากาที่สาธารณรัฐเซเนกัลนะครับ เป็นสถานทูตของเรา แห่งหนึ่งในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตก ซึ่งดูแลประเทศมากถึง สิบสาม ประเทศ แล้วก็โครงการนี้ก็คือเป็นการนำคณะนักธุรกิจ แล้วก็คณะสื่อมวลชนนะครับ เดินทางมายังประเทศไทย เพื่อมาสำรวจศักยภาพทางเศรษฐกิจ เพื่อจะพัฒนาแล้วก็ขยายต่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างกัน โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ดำเนินการมาหลายปีแล้ว ปีที่แล้วเราก็มีการสัมภาษณ์ นักธุรกิจจากเซเนกัลนะครับ แล้วก็ปีนี้ก็เช่นกันก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราดำเนินรายการนี้นำเสนอโครงการนี้ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างพิเศษเพราะว่า รายการนี้จัดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคม ต้นเดือนมีนาคม เป็นช่วงของ การเฉลิมฉลองนะครับวันสตรีสากล เพราะฉะนั้นก็เป็นการ ฉลอง เราก็เชิญเราก็เชิญนักธุรกิจที่เป็นสุภาพสตรีนะครับมาร่วมรายการเราด้วยนะครับ ก็เป็นนักธุรกิจจากสาธารณรัฐเซเนกัล ท่านหนึ่งจะพูดภาษาอังกฤษ ท่านหนึ่งจะพูดภาษาฝรั่งเศส และเดี๋ยว ผมนะครับนักสวัสดิ์สาลีและการทูตชำนาญการที่ปรึกษาที่จะเป็น ผู้นำทุกท่านไปค้นพบภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกศักยภาพทางเศรษฐกิจและสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็จะ นำทุกท่านนะครับให้เข้าใจรับรู้รับทราบเรื่องต่างๆ เป็นทั้งภาษาอังกฤษและภาษาฝรั่งเศสนะครับไปด้วยกันเลย ครับ Oh, okay. So today uh, we are with our guests coming from the Republic of Senegal, which is in the west of Africa. It's um, a very vast region which is uh, full of potentials, and we're in the pro uh, I mean, we're here in Thailand. Our guests are here uh, because of the initiatives of the Royal Thai Embassy in Dakar, Senegal. Uh, they brought business persons and media people uh, to Thailand so that they could discover the potentials of uh, Thai economic sectors, and then we explore ways, means to do uh, Business things, economic relations, in further development in the future. So let us begin with Madam uh, uh, Fatou Seck. So, Madam Fatou Seck, uh, your business is a, um, you're here from a consulting company. As your business is a consultancy. And then your business has network throughout West African sub-region. So my question is, uh, what motivated your interest in exploring the Thai market? I will do translation in Thai. คือก็ถามมาดามนะครับว่าคือมาดามฟาตูเซกนะครับเป็นคนเซเนกัลพูดภาษาอังกฤษเนี่ยมาจากบริษัท consulting เพราะฉะนั้นเนี่ยเขามีเครือข่ายทั่วแอฟริกาตะวันตกเลย แล้วก็อะไรเป็นสาเหตุที่เขาอยากจะมาเจาะตลาดไทยครับผม
Uh, first of all, thank you very much for inviting me. It's a pleasure being here. And uh, to answer your question, my primary motivation is to uh, specifically increase the economic collaboration between the Thai and the Senegalese private sector. And um, since I'm here in Thailand, the other opportunity is to for my clients to explore new products and new services that could be introduced to the Senegalese, uh, to the Senegalese market and the West African market in general.
Alright ก็คือมาดามมาตุฟาตูเซกเนี่ยก็รู้สึกยินดีอย่างมากนะครับที่ได้รับเชิญมาร่วมรายการ แล้วก็ยินดีมากที่มาประเทศไทย ก็ในครั้งนี้เนี่ยเขาเห็นศักยภาพของประเทศไทย แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า มองว่าเป็นเขาจุดประสงค์หลักๆเลยเนี่ยคือต้องการขยายความร่วมมือระหว่างภาคธุรกิจไทยกับภาคธุรกิจของสาธารณรัฐเซเนกัลนั่นเองนะครับแล้วในการมาครั้งนี้มาประเทศไทยเนี่ยมาเพื่ออะไรก็คือจะได้มาเห็นภาคส่วนธุรกิจต่างๆที่สำคัญของไทย แล้วก็มัน explore ครับมองมองดูว่าอะไรที่เป็นภาคส่วนทางธุรกิจใหม่ๆ ที่จะสามารถนำไปใช้นำไปร่วมมือหรือขยายต่อที่สาธารณรัฐเซเนกัลได้นะครับโอเค So that's uh, the first question. เดี๋ยวคำถามต่อไปนะครับก็คือเรื่องที่การเขาเรียกว่าเมื่อเมื่อวานนี้เนี่ยทางคณะเนี่ยก็ได้ไปพบกับบริษัทที่สำคัญของไทย บรรษัทที่ดูแลเรื่องกิจการปูนซีเมนต์แล้วก็เรื่องการการสร้างบ้านงานตกแต่งต่างๆนะครับซึ่งก็คือบริษัท เอส ซี จี งั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในบรรษัทใหญ่ข้ามชาติของไทยที่มีศักยภาพมากๆด้านเศรษฐกิจ เป็นเรื่องการทำโครงสร้างพื้นฐาน ก็จริงๆก็อยากจะถามเขาว่าเขาคิดยังไงกับเรื่องการการที่ไปพบกับบริษัท เอส ซี จี มา แล้วก็มองว่า ศักยภาพของไทยในการทำธุรกิจกับแอฟริกาตะวันตกคืออะไรและอย่างไรบ้าง So um, I'd like to mention about uh, your visit. Uh, it was yesterday, right? That you visited S C G, which is a big, big, big Thai. Actually, initially it was a cement company, but it has been transformed into like a house building company and uh, I mean infrastructure-based uh, construction, uh, big, big multinational company. So, so from your visit, like, uh, how was it? And then uh, what do you think about Thailand's potential, I mean, in doing business with West Africa?
Um, um, the visit was just um, impressive
Right.
because uh, it was interesting to see the creativity, the innovation, and all the technology around the packaging uh, industry. So it was very interesting for us to see that. And um, what was more interesting is that the delegation was very eager to do business and collaboration with the, the company because this type of products are really needed in the West African market, and it's there is a high potential for those type of products.
Mm, right. Of course.
And it's not only those products. Um, I think Thailand has great potential to do business in, in Africa in general and West Africa particularly,
Great.
because um, the West African market is um, a high potential for um, all the industries Thailand is has expertise on, such as agriculture, uh, health, uh, all this technology. So I think it would be very interesting to open collaboration avenues, and uh, it, it will be very interesting for both regions to, to do that.
That's very nice to hear. So may I remind you again, so that um, even though S C G is a company which has to do with constructions and all, but this sector that you visited, it was packaging,
It was packaging.
packaging sector. เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วต้องขอเรียนอย่างนี้ครับคณะของคณะของนักธุรกิจและก็สื่อมวลชนที่เมื่อวานไปพบกับบริษัท เอส ซี จี เนี่ยจริง เอส ซี จี พอพูดถึง เอส ซี จี คนไทยก็จะคิดถึงปูนซีเมนต์หรืออะไร แต่จริงๆนะ sector หนึ่งที่ที่สำคัญมากที่เขามีศักยภาพเนี่ยก็คือเป็นเรื่องการทำบรรจุภัณฑ์หีบห่อ packaging นั้นก็เป็นด้านที่เขาไปไปไปพบมาไปไปไปเห็นสิ่งต่างๆมา เขาบอกว่าเขาทึ่งแล้วก็ประทับใจในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์แล้วก็นวัตกรรมของไทยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เห็นว่ามันมันมีอะไรที่เรื่องอ่าเรื่องเรื่องเรื่องการทำบรรจุภัณฑ์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ยังขาดอยู่ในในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในภาคส่วนที่ก็มีศักยภาพที่จะทำธุรกิจกับที่เซเนกัลเช่นเดียวกันนะครับ แล้วเมื่อถามถึงศักยภาพของประเทศไทยเนี่ยทางมาดามฟาตูเซเขาก็บอกว่าเสร็จศักยภาพไทยเนี่ยมีศักยภาพอยู่แล้วนะ in general ก็คือโดยทั่วไปเนี่ยไทยมีศักยภาพในการเข้าไปทำธุรกิจ เข้าไปพัฒนาภาคเศรษฐกิจในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกรวมถึงประเทศเซเนกัลอยู่แล้ว แต่ว่า Sector เลยที่ที่ที่มาดามเขากล่าวถึงเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องด้านโดยเฉพาะด้านการเกษตร แล้วก็ในเรื่องเทคโนโลยีด้านสุขภาพนะฮะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยมีความรู้ความเชี่ยวชาญในสาขานี้ แล้วก็มันเป็นสาขาธุรกิจ สาขาทางเศรษฐกิจที่มีศักยภาพและเป็นที่ต้องการสูงในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตกครับ Okay, so thank you. Thank you for,
You're welcome. It's a pleasure.
um, yes, your interview with you. It was a pleasure. Then we are here with our other colleague. Um, actually, uh, we're with Madame Fatou Dramé. Madame Fatou Dramé, last year, she also uh, visited um, มาดามฟาตูดราเม่เนี่ยเป็นแขกรับเชิญของปีที่แล้วด้วยเช่นเดียวกัน มาดามเนี่ยมามาในโครงการของสถานเอกอัครราชทูตกรุงดากานะครับ ที่มาประเทศไทยแล้วก็มาในงานของ THAIFEX นะครับปีแล้วเป็นงาน THAIFEX Anuga สองพันยี่สิบสาม ปีนี้ก็จะเป็น THAIFEX อีกอัน สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งกำลังจะไปพบ แต่ว่าก็ได้มามาสำรวจศักยภาพด้านเศรษฐกิจกับของสถานทูตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พบภาคส่วนธุรกิจที่ไม่เหมือนกับปีที่แล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยเนื่องจากมาครั้งที่ สอง เราก็จะมีคำถามที่จะสามารถเจาะลึกได้มากขึ้นอีก Donc madame euh, madame Fatou Dramé, vous êtes ici pour la deuxième fois en Thaïlande. C'est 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 vrai que merci beaucoup, hein, vous avez, nous avez rejoint dans cette délégation et que je pense que donc quelque chose, beaucoup, peut-être beaucoup de choses vous auraient attiré en Thaïlande. Donc euh, voilà, euh, comme, comme, comme vous êtes venu avec nous, avec l'ambassade, donc vous avez bien des questions. Euh, quelle a été l'impression de la Thaïlande et quelle est votre raison pour revenir, revisiter la Thaïlande?
D'accord. Bonjour d'abord et merci de nous avoir reçus ici encore une fois de plus. Parce que euh, d'abord, je me présente, c'est Madame Fatou Dramé née Fabira.
Bien sûr.
Euh, Je suis euh, la commissaire générale de la Foire internationale des produits africains.
Oui.
Donc, euh, en tant que chef de délégation, euh, je suis venue avec une forte euh, délégation d'entrepreneurs, euh, des opérateurs économiques euh, qui sont venus pour euh, trouver de potentiels partenaires
Oui.
euh, pour euh, qu'ils puissent travailler avec euh, les opérateurs thaïlandais, surtout le secteur privé,
Oui.
euh, parce qu'en Thaïlande, on trouve qu'il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de, de- d'opportunités d'affaires.
Oui.
C'est pourquoi euh, cette année, on a jugé nécessaire de, de revenir encore avec d'autres, mais avec ceux qui étaient là l'année dernière, parce qu'ils euh, qu'ils étaient venus en visite de prospection l'année dernière,
Oui.
mais cette année, ils sont venus pour concrétiser ce qu'ils avaient commencé.
Ah! Ça, c'était le développement, oui.
Donc, je pense que pour ce- voilà, ce- cette année, ce sera pour concrétiser euh, ce qu'ils avaient com- commencé euh, pour pouvoir euh, nouer des partenaires, mais aussi euh, faire des achats
Oui,
de, de, de grosses quantités.
oui.
Voilà.
โอเค parfait ก็คือมาดามฟาตูทราเม่เนี่ยจริงๆเขาเป็น General Commissary อ่าเป็นคนที่ดูในเรื่องของการจัดงาน Expo งานงานแสดงสินค้าต่างๆของที่เซเนกัลนะครับเขาก็เป็นเขาก็เป็นแล้วเขาก็มีเป็นธุรกิจของเขาด้วย พอเขามาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เป็นคนที่สร้างเครือข่ายแล้วก็พาคณะนักธุรกิจในเซเนกัลแล้วก็ประเทศข้างเคียงเนี่ยมาที่ประเทศไทยนะครับ คือ เหตุผลในการมาเยือนเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเขามาเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยเป็นปีที่เขาได้มาเห็นศักยภาพได้มาเห็นสิ่งต่างๆในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ภาคส่วนธุรกิจที่เขามาปีที่แล้วเนี่ยก็มีกลับมาอีกนะครับแล้วก็ยังมีคณะนักธุรกิจคณะอื่นคณะใหม่ที่มาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นาฟาตูนราเม่ก็มีบทบาทสำคัญนะครับในการ network นะฮะสร้างเครือข่ายของคณะนักธุรกิจแล้วก็เป็นการบอกปากต่อปากว่าเนี่ยประเทศไทยมีศักยภาพทางด้านธุรกิจมากแค่ไหนนะครับก็ นาฟาตูนราเม่ก็คือ พา ถ้าเป็นคณะใหม่ๆนะครับที่ไม่เคยมาเนี่ยเขาก็จะได้มาสำรวจศักยภาพส่วนคณะไหนที่มาแล้วนะครับอะไรที่เขาคิดไว้มีโปรเจกต์อะไรมาที่ไทยครั้งนี้เขาจะได้ เขาเรียกว่า concrétiser คือคือทำให้มันทำให้มันเป็นชิ้นเป็นอันทำให้มันเกิดผลเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับไม่ว่า พอพอมาแล้วยังไม่ได้จับคู่ธุรกิจครั้งนี้ก็มาจับคู่ธุรกิจหรือจับคู่ธุรกิจได้แล้วนะครับเรารู้แล้วว่า sector ที่สนใจคืออะไรก็จะได้ดำเนินการผลักดันให้มันเกิดในเรื่องของการสั่งซื้อสินค้าที่เป็นรูปธรรมนะจะได้มีการส่งออกจากไทยไปที่เซเนกัลครับโอเค Donc ça c'est la première question. คำถามที่สองก็คือเป็นเรื่องที่ว่า ของมาดามฟาตูเนี่ย เนื่องจากเขามีประสบการณ์แล้วเนี่ย อยากจะให้ทางมาดามฟาตูดราเม่เนี่ย แนะนำนิดหนึ่งนะครับว่าคิดว่า ผลิตภัณฑ์นะครับหรือบริการด้านใดนะครับของไทยที่มาดามฟาตูดราเม่ในฐานะผู้แทนของเซเนกัลเนี่ยจะแนะนำนะครับ ให้ ให้เข้าไปเจาะในตลาดของเซเนกัลครับแล้วก็อีกคำถามก็คือว่า ถ้า ในฐานะที่เป็นผู้แทนภาคธุรกิจของเซเนกัลเนี่ยอยากจะ ฝากอะไรนะครับกับภาคส่วน เอกชนของเซเนกัลนะครับที่ ประสงค์ต้องการจะมาเจาะตลาดหรือมาสำรวจศักยภาพของตลาดไทยเป็นครั้งแรกในอนาคตต่อไปโอเค donc pour vous euh, Madame Dramé, y aurait-il un produit, un service ou des produits ou des services que vous envisagez d'introduire sur le marché sénégalais? Ça, c'est la première question. Et puis, euh, quand vous pensez à d'autres entreprises, d'autres secteurs privés, d'autres acteurs du secteur privé au Sénégal qui n'ont pas encore eu euh, de, de, de première, euh, premier abord, première euh, aperçu sur la Thaïlande ou ils, ils ne sont pas encore exposés à la Thaïlande, euh, quel conseil donneriez-vous à ces entreprises sénégalaises souhaitant explorer le marché thaïlandais pour la première fois?
D'accord. Je tenais d'abord à remercier l'ambassade de la Thaïlande au Sénégal, à Dakar, euh, pour la confiance qu'il nous a accordée. Euh, parce que c'est un projet qu'on a eu à euh, On a pensé à ce projet-là depuis deux mille dix-neuf et on a cru à ce projet parce que euh, moi particulièrement, j'avais visité la Thaïlande en deux mille quatorze et du coup, j'avais, j'avais vu vraiment euh, en termes de, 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 de partenariat, en termes d'innovation, en termes de produits finis, je pense que la Thaïlande est, euh, est une destination pour euh, les Sénégalais.
Oui.
Mais aussi, euh, nous, nous, en tant que opérateur économique, je pense que la Thaïlande aussi doit vraiment s'ouvrir euh, au marché sénégalais, mais particulièrement au marché euh, ouest-africain, parce qu'il y a beaucoup d'opportunités d'Afrique, euh, d'affaires plutôt, euh, surtout euh, dans l'agriculture, l'agrobusiness, euh, dans aussi la transformation des, des, des produits agroalimentaires surtout, parce que cette année, on est venu, on est venu avec une délégation composée de beaucoup de secteurs d'activité.
Oui.
Donc, je pense que ce sera une opportunité d'affaires très, très, très opportune.
Oui.
Voilà.
Ok.
Et euh, ensuite, je tenais à rajouter, euh, hier, on avait visité, euh, on avait visité une usine d'emballage euh, qui est très, très demandée euh, en Afrique, surtout au Sénégal.
Bien sûr. Hmm. Hmm. Oui.
Parce que nous, nous avons un besoin vraiment d'avoir des emballages de qualité, mais aussi avec des prix euh, très, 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 euh, des prix euh, très intéressants parce que l'Afrique a un pouvoir d'achat vraiment trop bas.
Compétitif.
Donc, je pense que la Thaïlande aussi doit essayer de s'ouvrir pour euh, vraiment pouvoir servir les, les Africains, surtout les Sénégalais, en termes d'emballage, en termes d'étiquetage, mais aussi en termes de marketing. Parce qu'hier, c'est c'est ce qu'on avait évoqué avec euh, euh, les gens de l'usine qu'on avait visité. On a vraiment besoin de, de collaborer pour euh, mieux travailler dans le domaine de l'emballage parce qu'il y a l'agroculture, il y a l'agrobusiness, il y a aussi euh, le euh, cosmétique naturel.
Oui.
Voilà.
D'accord โอเค ก็นะครับมาดามฟาตูดราเม่ก็เล่าให้ฟังนะครับ ในเรื่องของตลาดของเซเนกัลจริงๆมาดามก็พูดถึงตลาดของแอฟริกาตะวันตกในในภาพรวมด้วยว่าเป็นตลาดที่มีศักยภาพมาก ก็พูดตรงกันกับมาดามฟาตูเซกนะครับ ก็คือเป็นตลาดของแอฟริกาตะวันตกมีศักยภาพสูงเดี๋ยวมันยังมันก็ยังมีอะไรหลายอย่างมีศักยภาพที่มันยังไม่ได้รับการสำรวจ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเข้าไปเจาะได้ในเรื่องของภาคส่วนอะไรที่มันน่าจะสนใจแล้วไทยน่าจะมีศักยภาพเนี่ยก็คงน่าจะเป็นในส่วนที่เกี่ยวกับ agro business หมายความว่าเป็น ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรนะครับ แล้วก็เจาะลึกลงไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหาร ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่ต้องการมากในแอฟริกาตะวันตกในเซเนกัล ทั้งนี้เนี่ยทางมาดามฟาตูดาเม่เนี่ยเล่าให้ฟังด้วยนะครับ จริงๆที่มาโครงการนี้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงดากาทำงานอยู่เบื้องหลังค่อนข้างนานยาวนาน โครงการนี้ดำเนินมาตั้งแต่ สองห้าหกศูนย์ อย่างน้อยนะครับ แล้วมาดามฟาตูดาเม่เองเนี่ยเคยมาประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็คศสองพันสิบสี่ จริงๆก็ผ่านมาแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ สิบ ปีใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยมาดามก็ได้เห็นศักยภาพของไทยในหลายๆด้านมากๆแล้วก็มีจุดประกายแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ได้มาอีกมาอีกเรื่อยๆเนี่ยมันเป็นเพราะฉะนั้นเขาจะเป็นบุคคลสำคัญหนึ่งในบุคคลสำคัญที่เขาจะมีบทบาทในการช่วย ผลักดันให้มันมีเขาเรียกว่าการเจรจาธุรกิจที่เป็นรูปธรรมเป็นผลกับประเทศไทยไปเรื่อยๆแล้วมันมีความต่อเนื่องนะครับสถานทูตณกรุงดากาเนี่ยก็คุยกับทางมาดามฟาตูดาเม่ตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง แล้วคศสองพันสิบเก้า ตั้งแต่ก่อนโควิดพอมีโควิดหลังโควิดมาอ่ะเราก็พาเขามาเยือนไทยนะครับก็ปี สองห้าหกหก แล้วก็ปี สองห้าหกเจ็ด ทางนี้เขาก็อยู่ที่นี่เพราะเนี่ย ในเรื่องของตลาดเซเนกัลเนี่ยเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องเทคโนโลยีทางการเกษตรเทคโนโลยีด้านด้านผลิตภัณฑ์ การแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรเนี่ยน่าสนใจมากและนอกจากนี้นะครับ สำหรับ สิ่งที่น่าจะเป็นที่ต้องการมากๆอีกอันหนึ่งก็คือพูดถึงเมื่อวันที่คณะเนี่ยได้ไปพบกับโรงงาน เอส ซี จี ที่ ทำเรื่องบรรจุภัณฑ์เนี่ยก็เช่นเดียวกันก็ประทับใจมาก ในเรื่องของการทำบรรจุภัณฑ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องการมากในเซเนกัลนะครับไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ในคือคือสิ่งที่เขาได้ไปพบได้เจอคณะได้ไปเจอเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำบรรจุภัณฑ์การทำกล่องการทำ ที่ใส่ผลิตภัณฑ์ต่างๆใช่ไหมครับมันเขาบอกมันมีในเรื่องของการทำ label การติด เขาเรียกว่าทำ ฉลาก ฉลากของผลิตภัณฑ์นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เขาได้พบก็มีเรื่องการทำ marketing การทำการตลาดสามด้านนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็เขาเห็นว่ามันมันก็มีมันมีโอกาสมีช่องทางที่จะได้เข้ามาแสวงหาความร่วมมือ นะครับกับประเทศไทยต่อไปแล้วใน ในภาคส่วนนี้ นะครับก็ มาดามฟาตูดาเม่ก็อยากจะฝากไว้จริงๆเนี่ยตอนนี้ในแอฟริกาเนี่ย กำลังซื้อของประชากรยังค่อนข้างจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าภาคส่วนธุรกิจของไทยเนี่ยสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์พัฒนาเช่นในเรื่องนี้เป็นเรื่องบรรจุภัณฑ์ต่างๆและสามารถทำให้ราคาเนี่ยมัน competitive ราคาเนี่ยมันน่าดึงดูดคือคือเป็นผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ที่แบบมีราคาราคาไม่สูงนะครับราคาที่เอื้อมถึงได้สำหรับตลาดของเซเนกัลเนี่ยก็ธุรกิจก็จะสามารถขยายไปได้ไกลมากๆนะครับอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาอยากแนะนำ Et puis donc pour les Sénégalais qui souhaitent venir pour la première fois, donc quel conseil donneriez-vous?
Oui, euh, euh, vous savez, euh, La visite de l'année dernière euh, a été très fructueuse. C'est pourquoi cette année, euh, quand on a parlé de, de revenir encore, il y a, il y a eu une, euh, une demande très forte.
Ah,
Mais le choix a été vraiment très bien fait entre euh, l'ambassade et la plateforme Baïsawar.
bien, bien sûr.
Euh, du coup, euh, on est venu avec euh, une délégation composée de ceux qui ont des terres, qui veulent euh, collaborer avec euh, les les euh, Thaïlandais pour euh, qu'ils puissent venir, euh, venir travailler avec eux au Sénégal parce qu'ils ont des terres, mais ils n'ont pas de, ils n'ont pas une connaissance pour pouvoir faire l'agrobusiness, l'agriculture, cultiver des, des choses qui ne se trouvent pas au Sénégal ou bien ils n'ont pas aussi euh, l'étude qu'il faut pour pouvoir faire des choses innovatrices.
Hmm, d'accord. Oui,
Donc, de ce fait que ces gens-là sont là aujourd'hui avec nous, il y a aussi ceux qui sont dans euh, la cosmétique naturelle. Euh, ils ont besoin euh, d'être accompagnés, euh, euh, d'être accompagnés d'une part pour avoir euh, des, des emballages de qualité, mais aussi euh, avec des prix très, très, très euh, à la portée de tout le monde.
oui, oui,
Voilà, donc euh, pour même, euh, pourquoi pas être des représentants de, de, de vos structures euh, ici euh, en Thaïlande.
bien sûr, bien sûr.
Mais aussi, on a, on a des gens aussi qui sont, qui sont venus pour euh, faire la promotion des entreprises sénégalaises comme euh, Madame Fatou, euh, qui vont aider les, les entreprises euh, sénégalo-thaïlandaises et gambiennes pour pouvoir euh, faire euh, des, des, des collaborations entre eux. Euh, surtout euh, être, euh, être euh, entre eux pour euh, faire vraiment la, la collaboration.
Oui,
Du coup, euh, moi, en tant que promotrice de, d'événements, euh, je trouve que vraiment cette année, euh, ce sera une année euh, pour concrétiser euh, ce qu'on avait fait l'année dernière. Parce que l'année dernière, on avait visité des usines de, de, de riz. Et qui connaît l'Africain sait qu'il il, il consomme beaucoup le riz.
oui.
Donc, euh, je pense que cette collaboration aussi va être très, très fructueuse entre nos deux pays, la Thaïlande et le Sénégal, pourquoi pas. Mais aussi, on est venu avec euh, d'autres qui sont là pour euh, pouvoir nouer des partenariats, mais aussi faire de gros achats parce qu'il y en a qui sont venus, c'est des commerçants. Quand je parle un choix, un mélange de, de, de- d'acteurs économiques, c'est c'est- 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 c'est ce mélange-là qui est venu cette année et je pense que c'est c'est très important
Hmm, oui. Ah,
parce qu'il y a beaucoup de secteurs euh, qui sont regroupés ici euh, pour euh, voir comment travailler avec la Thaïlande. On a besoin ensuite de d'échanges de technologies, pourquoi pas. Même euh, il y a, il y a, il y a quelques, quelques Visiteurs qui sont venus pour euh, trouver comment avoir euh, des, des, des links avec ceux qui sont dans l'éducation, parce qu'eux aussi sont dans l'éducation.
Mhm. Oui. Ok.
Donc, je pense que cette année, vraiment, ce sera une année de, de, de concrétisation. Euh, voilà.
Hmm, ok. Merci bien.
Merci.
Ok. Je vais faire la traduction. เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือในในด้านของ อ่า การอ่าภาคส่วนธุรกิจเนี่ยนะครับคือนะบอกว่าปีนี้เนี่ย อ่าต้องต้องเรียนว่า มีเขาเรียกว่าทางทางทางฝั่งของเซเนกัลเนี่ยตัวแทนของภาคธุรกิจเนี่ยก็ไปประชาสัมพันธ์นะครับในเรื่องว่าจะมีโครงการที่พานักธุรกิจ ของเซเนกัลของของประเทศในแอฟริกาตะวันตกมาไทยเนี่ย แล้วก็ มีมีคนมีมีบริษัทต่างๆ ขอเข้ามาเยอะมาก แต่ว่านะครับก็มันก็ต้องเลือกมันก็ต้องตัดสินใจเลือกเอาว่าจะเอาใครมา ใครที่จะเป็นผู้ที่มีศักยภาพดังนั้นเนี่ยทาง อันนี้อาจจะอาจจะเป็นคำแนะนำนะครับว่า ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็คือการนำ บริษัทต่างๆที่ถ้าเขาสนใจด้านการเกษตรเทคโนโลยีการเกษตรก็ต้องเป็นบริษัทที่เขามีที่ดินมีผืนดินที่พร้อมที่จะให้ไปสำรวจให้ให้เข้าไปพัฒนาศักยภาพในด้านการเกษตรตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ คนหนึ่งเขาก็บอกไว้ ภาคส่วนธุรกิจอื่นๆ ที่จริงๆ ครั้งเนี้ยปีนี้มาเนี่ยหลากหลายมากเขาพยายามเลือกมาให้หลากหลายที่สุดให้เหมาะสมกับที่จะมามีความร่วมมือกับประเทศไทยเนี่ยมันก็จะมีด้านมีบางบริษัทเนี่ยเขาก็จะทำในเรื่องของ เขาเรียกว่า เครื่องสำอางที่มาจากวัสดุธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็พอมาถึงเขาก็จะเห็นแล้วว่าไม่มีโอกาสในการมาจับคู่ธุรกิจกันกับบริษัทที่ทำในเรื่องของบรรจุภัณฑ์นะเพราะมันก็ต้องใช้ในสิ่งนี้ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมี กลุ่มบริษัทที่เข้ามาเขาก็จะมา advertise มาโฆษณามาแสดงให้เห็นว่า มี สามารถ เชื่อมธุรกิจของเซเนกัลของแกมเบียนะครับของไทยเข้าด้วยกัน แล้วก็พัฒนาศักยภาพทำให้เขาทำงานร่วมกันได้ เช่นบริษัท consulting เช่นบริษัทของมาดามฟาตุเซกเป็นต้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็พวกนี้เขาก็มีความสำคัญในการขับเคลื่อนธุรกิจในภาพรวม นอกจากนี้มันก็ยังมีในสุดท้ายเนี่ยเขาพูดถึงภาคธุรกิจในด้านไหนก็จะเป็นเรื่องของ ในเรื่องของการศึกษาเรื่องขององค์ความรู้ อันนี้ก็สำคัญมากเขาก็มองว่าการมาในครั้งนี้ ก็เขาก็จะเข้าไปสร้าง contact สร้างเครือข่ายกับพวกภาคส่วนที่มีเรื่องการให้ความรู้องค์ความรู้เทคโนโลยีต่างๆ ด้วย เพราะว่ามันก็จะช่วยในเรื่องการส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจใน แอฟริกาตะวันตก ได้อย่างยั่งยืน อันนี้นะครับก็เป็น ที่ เราได้รับข้อมูลได้รับความรู้นะครับจากการพาคณะของแอฟริกาตะวันตกมาเยือนนี่คือสิ่งที่เขามองไทยและสิ่งที่ นะครับ คนไทยอาจจะมองเขาแล้วก็มีทัศนคติที่เข้าใจเขามากขึ้น ก็นะครับวันนี้ทางเราก็ขอขอบคุณมาดามฟาตูเซกขอบคุณมาดามฟาตูดราเม Merci beaucoup. Thank you so much, Madame Fatou Seck and Madame Fatou Dramé, for being our guests invitees today.
Thank you.
นะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะมีทริปที่ประสบความสำเร็จอย่างที่มาดามทั้งสองท่านต้องการนะครับ We hope uh, that this trip will be uh, full of, I mean, concrete results as you mentioned, as you wish. Uh, donc, nous espérons bien que, que voilà, ce voyage vous apportera plein de fruits, plein de concrétisation comme vous le souhaitez.
Mhm. Merci beaucoup.
Donc, bonne continuation et de bon séjour en Thaïlande.
Merci.
ก็ขอให้
Merci beaucoup.
โอเคขอบคุณมากนะครับทุกท่านครับ โอเคครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนกับรายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยนะครับ สารพัดเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้ เอเชียกลางตะวันออกกลางและแอฟริกา แล้วพบกับทุกท่านใหม่ครับ สวัสดีครับ